คุณโอ๊ตครับ ตรงนี้ต้องแก้ไหมครับ
อืม ผมว่าตรงนี้ลายเส้นมันดูไม่คมอ่ะคุณโจ้ช่วยปรับแสงแล้วก็ดึงสีขึ้นอีกหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
สวัสดีครับ ผมมาส่งอาหารของคุณโอ๊ตครับ ไม่ทราบว่าใช่ห้องนี้ไหมครับ
ใช่ครับผมเองครับ เดี๋ยวคุณเอาอาหารวางไว้บนโต๊ะเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับคุณครับ ไม่ทราบว่าออฟฟิศคุณพอจะมีน้ำร้อนไหมครับ ผมจะเอามาต้มมาม่าครับผม
น้ำร้อนมีครับอยู่ด้านหลังเลยครับเดี๋ยวคุณเดินเข้าไปกดได้เลยนะ
ครับครับขอบคุณครับ
เออคุณข้างนอกอากาศมันร้อนเดี๋ยวคุณต้มมาม่าเสร็จเนี่ย คุณนั่งกินในออฟฟิศไปก่อนแล้วกันนะ
ครับขอบคุณครับ
เออคุณหนูนา เดี๋ยววันนี้คุณนาเขาจะเข้ามาคุยโปรเจกต์ตัวใหม่นะ เดี๋ยวคุณช่วยเตรียมเอกสารให้พร้อม แล้วก็ฝากดูแลลูกค้าให้ดีด้วยล่ะ อย่าให้ขาดตกบกพร่องเลยเด็ดขาด
ได้ค่ะเจ้านาย ขอโทษทีค่ะเจ้านาย พอดีว่าฉันไม่ทันเห็นว่ามีคนมานอนในออฟฟิศของเราอะค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปจัดการเลยค่ะ
นะ คุณหนูนา ไม่เป็นไรหรอก เขาคงส่งอาหารจนเหนื่อยเลยเผลอหลับไปน่ะ ชีวิตไรเดอร์มันไม่ง่ายเลยนะ
แต่เจ้านายคะ เดี๋ยวคุณนาลูกค้ารายใหญ่ของเราจะเข้ามาแล้วนะคะ มันจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของบริษัทเรานะคะเจ้านาย
ไม่เป็นไรหรอก อ่ะพูดถึงก็มาพอดีเลยไป สวัสดีครับคุณนา
สวัสดีค่ะคุณโอ๊ต
เป็นเกียรติมากเลยนะครับที่คุณนามาดูงานที่บริษัทของผม
คุณโอ๊ตก็ยอฉันเกินไป เรากันเองไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญด้านในดีกว่านะครับ
ค่ะ เออคุณโอ๊ต นี่ลูกน้องคุณเหรอคะ นี่มันเวลาทำงานนะคะ ทำไมคุณปล่อยให้ลูกน้องของคุณมานอนหลับอยู่แบบนี้ล่ะคะ
เปล่าหรอกครับนี่ไม่ใช่ลูกน้องของผมหรอกครับ เป็นไรเดอร์ที่มาส่งอาหารน่ะ เขาคงจะเหนื่อยเพลียจนเผลอหลับไป
บริษัทของคุณโอ๊ตเนี่ย ปล่อยให้คนต่ำๆแบบนี้ เข้าออกได้ตามสบายเลยเหรอคะ
คุณนาครับ คุณว่าใครเป็นคนต่ำๆครับ คนส่งอาหารพวกนี้ เขาต่ำต้อยตรงไหน
เอาละค่ะ ฉันไม่อยากจะพูดให้เปลืองน้ำลาย ฉันคงไม่เอาตัวเอง ไปคลุกคลีกับคนต่ำต้อยคนกระจอกแบบนี้หรอกค่ะ
คุณนาครับ คุณยังไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ แล้วคุณเอาอะไรมาตัดสินว่าคนพวกนี้เป็นคนต่ำต้อย เป็นคนกระจอก
นี่คุณกล้าขึ้นเสียงกับฉันเหรอคะ ฉันเป็นลูกค้ารายใหญ่ของคุณนะคะ
คุณนาครับ ผมเคารพคุณ เพราะผมมีจิตสำนึกของความเป็นคน คุณฟังไว้นะ ผมจะร่วมงานกับคนที่ให้เกียรติและเคารพคนอื่นเท่านั้น คนอย่างคุณ ไม่เหมาะสมที่จะร่วมงานกับบริษัทของผมหรอก กรุณาออกไปจากบริษัทของผมด้วยครับ เชิญครับ